สวัสดีครับ Get Shop Review วันนี้เตียงที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยก็คือเตียงที่ ร้านนำเข้ามาจำหน่ายตัวล่าสุดนะครับ ปกติแล้วเนี่ยร้าน Get Shop เนี่ยก็จะมีเตียงที่มีขนาดความกว้าง 105 เซนติเมตรอยู่แล้ว แล้วก็จะมีเตียงบางรุ่นที่ไม่มีล้ออยู่แล้วนะครับ แต่ว่านี่คือเตียงตัวแรก ที่เป็นเตียงที่กว้าง 105 เซนติเมตร 3 ฟุตครึ่งนะครับ แล้วก็ไม่มีล้อนั่นเองนะครับนี่คือเตียง Thaibull รุ่น SST 032-105 นะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปพูดถึงคุณสมบัติอื่นๆ เรามาประกอบเตียงตัวนี้กันก่อน อุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้ในการประกอบเนี่ยก็คือ ประแจ 2 ขนาดด้วยกันนะครับ จะเป็นขนาด 14 กับ 12 นะฮะ แล้วก็ในกล่องเนี่ยมันก็จะมีคานมาให้อย่างนี้ 1 2 3 4 5 แล้วก็ด้านข้างเนี่ย2อันเป็นฝั่งปลายเตียง1หัวเตียง1แผ่นไม้รอง1นะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยก็แล้วกันนะครับ มันจะมีช่องเสียบแบบนี้อยู่เราก็แค่วางลงไปเฉยๆเลย แล้วก็ ฝั่งนี้ พอเราได้แบบนี้แล้วเนี่ยเราก็ ก่อนที่เราจะติดตั้งคานลงไป เราก็ขันตรงนี้ก่อนก็ได้ ฉะนั้นให้หมุนก่อนก็ได้ พอมันเริ่มตึงแล้ว เราก็ใช้ ประแจช่วย อย่างนี้ อย่างนี้แหละ ทำเหมือนกันทั้งหมดเลย4ด้านแล้วก็เป็นสกรูหัวเตียงเนี่ยอีก2ตัว สกรูหัวเตียงเนี่ยใช้เบอร์ 12 12 นะครับ เสียบ แล้วก็เอามือหมุนเข้าไป คือสกรูเนี่ยมันจะมี ที่แบบติดมากับโครงเตียงเลย4ตัว แล้วก็มีแถมมา2ตัว ซึ่ง2ตัวนั้นนะก็เอาไว้ติดตั้งส่วนหัวเตียงนั่นเอง จริงๆแล้วมันมีแค่นี้นะครับสำหรับวิธีการประกอบเนี่ยจริงๆไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะ เหลือขั้นตอนสุดท้ายคือวางส่วนที่เป็นคานลงไป เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการประกอบโครงสร้างเนี่ย ต่อไปเราก็แค่เอาแผ่นไม้อันนี้วางทับลงไปนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับวิธีการประกอบนั่นเอง ทีนี้ในส่วนต่อไปเรามาวัดขนาดเตียงตัวนี้กันนะครับเตียงตัวนี้เนี่ยจะมีขนาดความสูง32เซนติเมตร32ขนาดความกว้าง107เซนติเมตร ถ้ายาวสำหรับที่วางเนี่ยมันประมาณ205เซนติเมตรแล้วถ้าเป็นยาวสำหรับซื้อเบาะล่ะ ประมาณ196เซนติเมตรถ้าสมมุติว่าเราจะซื้อเบาะสำหรับ มาใช้กับเตียงตัวนี้เราจะต้องซื้อเบาะที่มีความยาวเนี่ย ไม่ควรเกิน195เซนติเมตร แล้วก็ขนาดข้างในเนี่ยก็คือ มันยังมีขอบด้านข้างอยู่เนี่ยซึ่งมันรวมกันเป็น107เนาะแต่ว่าก็คือ เลือกซื้อขนาด3ฟุตครึ่งอ่ะก็คือ105เซนติเมตรเนี่ยน่าจะได้แน่นะครับ แล้วก็สำหรับเตียงตัวนี้เนี่ยความยาวทั้งหมดเลยนะ ประมาณ205เซนติเมตรนะครับลองพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับว่าเรามีพื้นที่ว่างมากพอนะครับสำหรับเตียงตัวนี้หรือเปล่านะในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของวัสดุของตัวเตียงตัวนี้กันบ้างนะครับตัวโครงเนี่ยทำมาจากเหล็กนะครับแล้วก็พ่นสีฝุ่นสีขาวที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ขนาดโดยทั่วๆไปมันก็จะมี เส้นผ่านศูนย์กลาง3นิ้วเป็นเหล็กขนาด3นิ้วนั่นเองนะครับหนาประมาณ 0.6 ถึง 1 มิลลิเมตรขึ้นอยู่กับว่าเป็นตำแหน่งไหนบ้างนะครับส่วนที่เป็นเนี่ยส่วนเนี้ยก็จะเป็นไม้ยางนะครับทีนี้วิธีการใช้งาน มันก็จะเป็นเตียงทั่วๆไปนะครับเป็นเตียงเลย ก็เอาไว้ใช้นอนนั่นเองทีนี้เรามาสรุปความพิเศษของเตียง Thaibull รุ่น SST 032-105 ตัวนี้กันนะครับ ความพิเศษอย่างแรกเลยก็คือว่าปกติแล้วเนี่ย ร้าน Get Shop จะมีเตียงที่มีขนาด105เซนติเมตร แต่ว่ามีล้อ แล้วเราก็จะมีเตียงที่ไม่มีล้อแต่ขนาดไม่ถึง105เซนติเมตรนะครับนี่คือเตียงตัวแรก ที่เป็นเตียงที่ไม่มีล้อและกว้าง105เซนติเมตร และนี่ก็คือเตียงเดี่ยว3ฟุตครึ่งทั่วๆไปนะครับที่สามารถหาได้ ตามท้องตลาดเลยนะครับ แต่ว่าความพิเศษของมันด้วยการที่มันเป็นเตียงแบบนี้เนี่ยก็คือว่า อย่างแรกเลยเนี่ยเราสามารถเลือกเบาะที่เราต้องการได้ไม่ว่าจะมีความหนาความบางขนาดไหน ไม่ว่ามันจะมีความ สัมผัสในการนอนแบบไหนนะครับเราชอบนิ่มชอบแข็งเนี่ยเราสามารถเลือกได้ด้วยตัวเองนะฮะ แล้วเราก็สามารถหาซื้อ ในขนาดที่เป็น105เซนติเมตรหรือ3ฟุตครึ่งเนี่ยได้ง่ายตามท้องตลาดเพราะมันเป็นขนาดมาตรฐานนะครับอันนี้ข้อที่1ข้อที่2เลยก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยร้าน Get Shop เนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องของ เตียงพับแต่ว่าเตียงพับเนี่ยมันก็จะมี โครงสร้างอย่างเช่นขาตรงกลางหรือว่าเป็นสปริง ซึ่งพอมันมีเป็นโครงสร้างแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เตียง ของเราเนี่ยไม่สามารถเก็บอะไรเอาไว้ด้านล่างได้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นนะครับแต่ว่าตัวเนี่ยด้านล่างมันจะเป็นโล่งๆเลยนะครับ แล้วก็สามารถหากล่องหาของที่นอนอะไรต่างๆไปเก็บด้านล่างได้ทำความสะอาดก็ง่ายนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นความพิเศษของเตียงตัวนี้ทีนี้ข้อสังเกตของเตียงตัวนี้เนี่ยอย่างแรกเลยก็คือว่า มันไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้มันไม่มีล้อ นะ ก็น่าจะเป็นเท่านี้แหละสำหรับเตียง Thaibull รุ่น SST032-105 ตัวนี้หากว่าสนใจสินค้าเนี่ยก็สามารถสั่งได้นะครับที่ www.getshop.com หรือว่าทักมาก็ได้ที่ LINE แอดแล้วก็ getshop getshop มีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติม 0886257888 ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับหากว่าชื่นชอบวิดีโออย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe Channel ให้ด้วยวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ